อุ๊ย กระดาษตกอ่ะ
มามาเดี๋ยวจับด้วยมา นี่จ้ะ
เอ่อ อาจารย์คะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
คราวหน้าคราวหลังอ่ะ เดินดูดีๆหน่อยนะ
ทราบแล้วค่ะอาจารย์
เออแล้วก็อย่าลืมนะพรุ่งนี้มีสอบ
ค่ะ ไปก่อนนะคะ อ่ะยายจิน อ่ะ เรามาให้แกแล้ว
เฮ้ย นี่มันข้อสอบ มีคำตอบด้วยนี่ ถ้างั้น สอบคราวเนี้ย ฉันก็จะได้คะแนนเต็ม
อืม แล้วไหนค่าเหนื่อยฉันน่ะ
อ่ะ
เอา ทำอะไรกันอ่ะ
เออ พี่เพชรจิน อ่านหนังสือเตรียมสอบอะ
เออยายจิน แกจะไม่แนะนำฉันให้พี่ชายแกรู้จักหน่อยเหรอ
อ๋อ พี่เบสคะ นี่เพื่อนจินนะคะ ชื่อวา
เออสวัสดีค่ะ
ถ้าอย่างนั้นตามสบายนะ เดี๋ยวพี่ไปทำงานก่อน
อีวา อีวา
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อจิน ฉัน ฉันคิดอะไรเพลินๆน่ะ ถ้างั้นฉันไปก่อนนะ บ๊ายบาย
เอาละนักศึกษาทุกคนอาจารย์ทำการตรวจสอบและคะแนนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวอาจารย์แจกคืนให้เอาไปตรวจดูกันเองนะ อ่ะของวานี่ ของจิน อ่ะของโอเอ
ทำไมฉันได้เจ็ดคะแนน
ได้คะแนนเต็มอีกแล้วอะ
เอาละทุกคนยินดีกับวาด้วยนะวาเขาทำได้คะแนนเต็มสิบ ถ้าไม่มีอะไรแล้วทุกคนก็ไปพักผ่อนได้นะ
อธิบายมาเดี๋ยวนี้ทำไมฉันได้เจ็ดคะแนนแล้วแกได้คะแนนเต็ม
เอ้า ถ้าแกอยากได้คะแนนเต็มเหมือนฉัน แกก็ต้องจ่ายมาสองเท่าสิ
แล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่แรก ฉันต้องการคะแนนเต็มเท่านั้นเท่าไหร่ก็ยอมจ่าย
จ้า
อ้าวอยู่นี่เอง อาจารย์มีเรื่องอยากจะคุยด้วย
เอ่อ เรื่องอะไรอะคะอาจารย์
เดี๋ยวคนอื่นออกไปก่อนนะ
ค่ะ
วา อาจารย์เห็นนะ ว่าการเรียนของเธออะดีขึ้นแบบก้าวกระโดด
มันก็เป็นเพราะว่าฉันอะตั้งใจอ่านหนังสืออย่างหนักเลยอะสิคะ
ก่อนหน้านี้เธอได้ทุนค่าเทอมไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทางมหาลัยอ่ะเขาลงความเห็นว่าเขาจะเพิ่มทุนให้เธอจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ขอบคุณมากเลยนะคะอาจารย์อุ้ยถ้าเป็นแบบนี้ พี่ออนต้องดีใจมากแน่ๆเลยอะ
อาทิตย์หน้าเนี่ยจะมีงานมอบเกียรติบัตรให้เธอนะเตรียมตัวด้วย
ค่ะ พี่ออน
พี่วา แกเป็นไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้น
ก็ที่มหาลัยอะสิเขาบอกว่าฉันน่ะค้างค่าเทอมเขามาหลายงวดแล้วอะ แล้วถ้าพรุ่งนี้ฉันไม่มีเงินไปจ่ายเขา เขาจะไล่ฉันออกอะ
ค้างมาหลายงวดแล้วเหรอแล้วแล้วทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะ
สองหมื่นห้า
เออสองหมื่นห้าเลยเหรอทำไมยอดมันเยอะขนาดนั้นอ่ะ เออเออเออเดี๋ยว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 พี่ไปหามาให้นะงั้นเดี๋ยววากลับบ้านไปรอก่อนนะ สองหมื่นห้าเลยเหรอ
เอ้า มาแล้วเหรอข้อสอบอ่ะ
ระดับฉันแล้วอ่ะก็ต้องได้อยู่แล้วสิ นี่
อุ้ย รอดอ่ะ แล้วแต่งตัวทำไมแบบเนี้ย
ก็ ก็ฉันจะไปเที่ยวอ่ะ
ไปเที่ยวที่ไหน
อืม ช่างฉันเถอะนา เออนี่จินฉันขอเข้าห้องน้ำบ้านแกหน่อยดิ
เอาดิข้างบนอ่ะ
เอาว่ามีอะไรเหรอ
ก็ ว่ามาหาห้องน้ำอ่ะแต่ว่าหาไม่เจอหายังไงก็หาไม่เจอเดินหลงทางไปหมดแล้วว่า อืมพี่เบสว่าขอเข้าไปนั่งด้วยได้ไหม
ได้สิ เก้าอี้ตรงนี้นะ
แต่ว่าอยากนั่งตรงนี้นี่นา
เออ แต่
เอานาว่าสัญญาเลยนะว่าจะเก็บทุกอย่างเป็นความลับอะ
ยีวามันหายไปไหนของมันเนี่ย นี่มันคิดจะหลอกพี่เบสเหรอ แกฝันไปเถอะนะว่าแกจะทำสำเร็จอะ พี่เบส
เออ จิน
แกมาทำอะไรที่นี่
อ๋อ เอ่อว่าเขา ถามทางไปห้องน้ำอ่ะ ถ้างั้นพี่ไปก่อนนะ
เออยายจิน บ้านแกนี่ ใหญ่เหมือนกันเนาะฉันเดินหาห้องน้ำแทบแย่เลยอะหายังไงก็หาไม่เจอแก
อ๋อเหรอ เออนี่ฉันถามอะไรหน่อยดิ แกไปเอาข้อสอบกับคำตอบมาได้ไงอะ
อ๋อ ฉันก็ไปจ้างเขามาอีกทีนึงนะสิ เนี่ยงานแบบนี้มันอันตรายมากเลยนะ ใครจะไปทำเองล่ะ อย่างแกเนี่ยอย่าคิดที่จำเองเลยนะ อันตราย
แกนี่เก่งมากเลยเนาะ
เพื่อเงินอะฉันทำได้ทุกอย่างอยู่แล้ว
เอาละทุกคนวันนี้เราจะมีการมอบเกียรติบัตรให้กับนักเรียนดีเด่น ว่าเขาได้ทุนการศึกษาจากมหาลัย ร้อยเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวก่อนค่ะ พอดีว่าทางคณะ เขามีของขวัญพิเศษจะมอบให้ด้วยค่ะ
อ้าว เรื่องนี้ทำไมไม่มีใครบอกอาจารย์เลยอะ
อาจารย์คะคือคือวาอธิบายได้นะคะมันไม่ใช่แบบนั้นค่ะ นี่จิน แกกล้าทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงฮะ
แล้วใครใช้ให้แกไปยุ่งกับพี่ชายฉันก่อนเอง รับกรรมที่แกก่อไว้เถอะ
แกจะไปไหนอะ
ว่า อาจารย์ไม่อยากเชื่อเลยนะ ว่าเธอจะกลายเป็นคนแบบนี้ไปได้อะ
เอ่อ อาจารย์คะคือคือมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะคะคือวาอธิบายได้จริงๆนะคะ
ไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้นแหละ แค่วิดีโอนั่นก็เป็นหลักฐานเพียงพอละ อาจารย์เกรงว่าเรื่องเนี้ยจะต้องเอาไปประชุมอีกรอบ เธอจะต้องโดนพักการเรียนแล้วก็ถอนทุนที่เธอได้รับด้วย
อาจารย์คะอาจารย์คือว่าขอโทษค่ะ